แม่ซื้อแพ้ไผนะแม่
แม่ซื้อแค่ไป
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ทีมงานเท่านี้ล่ะ
FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
มาด้วยเนี่ย
เมื่อกี้ไลฟ์สดทางเพจครับ
วุ้นเส้นมาดิเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้
อยู่ดีๆก็ดับ เพราะว่า
ขออนุญาตน้องก่อนนะคะ
ร้อน ขึ้นว่าโทรศัพท์ร้อนครับ ตัดไปเลยครับ
โอ้
ไลฟ์โดนบ่ได้เพราะว่า
ว่าอยู่ได้ยินเสียงเพิ่น
อุณหภูมิมันร้อน
ได้ยินเสียงคุยกัน
พี่น้องสิสงสัยว่าอยู่ดีๆคือลงไลฟ์นะครับ พอดีโทรศัพท์ตัดครับ
โทรศัพท์สิระเบิดใจ
ร้อน
แม่นอยู่อากาศมันร้อนนะแม่
มันเอากับเบ็ดน้ำตัวบ้าน
กำลังหาซื้อเสื้อครับ
จงกระเบนมีไซส์เล็กอยู่นะลูกมีไซส์เล็กจงกระเบน
เสื้อ
ไปเอ็น
สำหรับสงกรานต์ครับ อีกมื้อสองมื้อก็ถึงเทศกาล
แม่
สงกรานต์แล้วครับ
อันไปตอนนั้นบ่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงเวทีเขาไปบ่ได้เพิ่นมานี่ก็ต้องจัด คุณเส้นใช่ไหม
แม่
ตัวเล็กไปไม่ได้
เจอแล้วแม่น้อย
ใส่เลย
แม่
ใส่กับแบรนด์เลย
เจ้ากระเบน
ใส่ไปเมื่อนี้เลยบ่
ใส่กับเสียไร
ใส่ไปตัวนี้ เอาใส่ไป เออ
โอเคตายแล้ว
ใส่ไปเลย ไปขึ้นแท็กซ่าโหลด อุ้ย เอาอีหลี
ใส่เข้ากันเลย
ซื้อดอกไม้ไป
ไปเล่นใช้มือนี่
ไม่นี่อยู่คนซ้ายจ้ะ
เสื้อนั่นหรอ
ฮะ
คนซ้าย
มื้อนี้อยู่โพนทรายร้อยเอ็ดครับ
กูอยู่ในกระเป๋า
อ๋อ
เอาที่ละ
วันที่16ครับ บ้านสำโรงโพธิ์เฒ่าใกล้ๆนี่
เอาที่ละ
ได้บัตรแล้วใครได้ตั๋วแล้ว
ครับ
ตัวละ100
FC อยู่ไหนก็ไปได้เลย
เพื่อเสื้อผ้า
บัตรแข็ง
น้องเดี๋ยวมันไปซื้อ
พ่อใช่จงกระเบนบ่
บ่
เอา
แต่มื้อนี้เลยเด้อนี่
สีโอรสน่ะ
น้องภาษาสีนี่
น้องใส่
น้องมาสีนี่
FC แฟนคลับ มานี่จำได้เบิดแล้วครับ <laughs> แต่ก่อนเคยเห็นบ่อยู่ในตลาดนัด
เห็น
ตอน
เห็นแต่
เห็นในตลาดนัด
มสามมสี่ก็มาซื้อเสื้ออยู่นี่ล่ะ
เอิ้นน้ำบ่ทัน
ตอนเรียนมัธยมก็มาซื้อเสื้ออยู่นี่ประจำล่ะครับ
เอิ้นน้ำก้นลูกสาวบอกว่านี่แม่อุ้งอิง
ค่ะ แต่ก่อนเห็นใหม่ๆเพิ่นยังตัวแค่นี้เลย
ครับ
เนี่ยสูงละสูงมากละ
แฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่ซื้อเสื้อผ้านักเรียน
อิง อุ้งอุ้งอิง
ให้แม่น้อยอันนั้น
แม่
แม่น้อยใส่ชุดนั้นเลยน้ำสงกรานต์ เสร็จแล้วค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
จ้าแป๊บนึง
เดี๋ยวคิดตังค์อยู่จ้ะ
ไหนล่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 200เด้อตัวนั้น
เจโต้200บ่ครับ
เขาว่าเพิ่นซื้อเขาให้พักซื้อไหม
บ่ว่าแต่เจโต้200
สีฝ่าเมาบ่
คือถูกแต่กำลังสิว่า อ้าวแม่ฮักมาแต่ไสน้อแม่ฮัก
ได้กาแฟ
ไหม
มันก็ยังดีกว่าไม่มีเลย
อยู่นี่ก็เย็นอยู่เดะล่ะ
เส้นมาได้ยายถ่ายรูปให้
อยู่ทางในเป็นตาร้อนก็บ่ร้อนปานใดเนาะครับเนาะเย็นอยู่เดะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่สุดมือนี่บ่ปันไดมือวังกอนๆน่ะโอ้โหละอุเลยอ่ะ
ครับ
ที่ยืนรอถ่ายรูปอยู่หน้าร้านกาแฟ
อ๋อ FC ถ่ายทางนอกก็มี
เมื่อกี้เพิ่นอยู่ฟังนี่เนี่ยเพิ่นอยู่ร้านอันนี้เพิ่น
ครับ
มาบางหันเพิ่นเห็นถ่ายรูปเพิ่นก็เลยหันมา
ยิงเวลาขึ้นเวทีเนี่ยตัวใหญ่เลย เวลาลง ตัวนี้
ตัวน้อยๆมันเลย
18 ปีแล้ว แม่นบอก
เวลามาข้างล่างหนูก็ถ่ายรูปเลยแต่ขึ้นบนเวทีหนูไปไม่ได้หรอกหนูตัวเล็ก
แต่ชอบเสื้อสีนี้จังเลยแต่ว่า
นะคะ
เอาเลยเอาเลยไม่เคยเห็นเลย
แม่คะถ้าหนูใส่มันจะหลากเลย
แน่นอนที่สุดเลยมันก็จะสะอาดหมดเลย
สวยเสื้อสีนี้สวยมากเลย
อืมสวยจริง
เสื้อแบบออกงานตัวนี้
อืม
เสื้อไปวัด
เสื้อไปวัด
สวยตัวเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ดอกบ่ทันได้ใส่ออกงานดอก
เวลาจะใช้น่ะมันจะหายากเด็ก
บ่ยากแม่ฮักอยู่ใกล้เลยนี่ ขี่แป๊บเดียวมาถึง
มันจะหมดไง มันจะหมดไง
เพื่อนเอาไว้ให้ดีกว่าเพื่อนเหลือ
ไม่น้อยแล้วละจ้ะ
จ้าจักบาทคะ
1,227 1,200เอ้ยพันไอ้2,627อ่ะ2,600
ใส่ไม่ได้
มาทีไรก็แวะมา
แต่ไม่เห็นตัว
เต็มเลย
มาซื้อตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือล่ะครับ
ค่ะ
ชุดนักเรียนพุ่นล่ะ
ไปไสก็บ่เคยลืม คนผู้เก่าไปทางไหนก็คือเก่าเนาะ
ครับ
เพิ่นน่ารักตลอดเพิ่นไม่ถือตัวเลยนะเขาเคยปฏิบัติยังไงก็อย่างนั้นเลย น่ารักมาก
เด้อจ้ะ
แต่
โอ้เยอะเลย แต่ว่าแม่หน่อยเบิ่งอันนี้เพิ่นอ้วนเนาะมันมาแต่สีเพิ่นคือบ่อ้วน
บอวังหันเพิ่นอ้วนอยู่นี่เพิ่นลดลงนี่เพิ่นลดลงวังหันใหญ่ก็นี่ได้ประมาณ
ยามเพิ่นไลฟ์สดอยู่บ้านอีหยังนี่ เบิ่งเพิ่นก็ยังอ้วนอยู่เบิ่งในกล่องกล่องมันขี้ตั๋วซะเฮาเบิ่ง
ครับ ส่วนมากเพิ่นสิว่าแบบนั้นล่ะครับ
แม่นอีหลีได้กล่องขี้ตั๋วเด้อบัดบ่ได้เห็นตัวจริงเนาะบ่อันนี้ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาหา
ครับ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
ใส่ได้
ไป
ขอบคุณนะคะ
อัน ไปก็บ่พอดอกกันขึ้นเวทีนั่นแน่เห็นแต่อยู่ใกล้ๆคนหลายโพดเพิ่นสิ
ไป
มื้อ
เหยียบ
ข้างหลังเด้อ
นั้นได้ไปบ่บ้านตูมคนหลายแรงใดครับมื้อนั้น
ไปข้างหลังบัดนี้
เดี๋ยว
<laughs> บ้านตูม
อันบ้านสำโรงนี่วันที่16เดี๋ยวสิไปทางหลังสิไปหาเลยเดี๋ยวสิ
ครับไปหลังเวทีก็ได้ยาม
ไปหลังเวทีนั่นเจอสังกะสีได้ซอดได้
บ่ทันได้แต่งตัวยามอันนี้
บอ
บ่ครับเข้าไปหาได้เพิ่นเข้าไปถ่ายรูปอยู่ครับ
จ้า
ตอนที่เข้าไปใหม่ๆนะครับ
จ้าจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้า
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ FC แฟนคลับแถวนี้ก็จะรู้จักดีครับ เพิ่นท่าข้างหน้าก็ท่านะครับ
มี917จ้า
ที่อุ๋งอิงอยู่นี่
มาเลือกรางวัลยายหน่อยมี 917
เห็นบ่นี่ จ้า
แน่นอน ก่อนให้ยายหน่อยยายจะได้ขึ้นหน่อย
ของจริงของจริง
จ้า
พี่เขามาอีหลี เออ ค่ะ โอเคบายบายนะอ้วนแม่ซื้อขนม จ้า ขอแม่ขอถ่ายรูปหน่อยนะแม่หน่อยขอถ่ายรูปด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะถ่ายรูป สวัสดีครับ
789 78
แม่ฝากใครถ่ายรูปให้พ่อบ่พ่อ
ซื้อเลขที่ไหน
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
แม่แชร์ทุกวันเลย ลูกหลานมีแต่ว่าอุ้ยดูแต่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่แหละประมาณนี้
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ แม่ขอกอดหน่อยเด้อ
หนึ่งสองสาม
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จ้าขอบคุณ
มือแรงไปล้ำ
มื้อแลงอยู่
ลำโพนชัย
โพนทรายร้อยเอ็ดครับ
วันที่16จังหวัดสำโรงไก่บานตาเฮา
ครับวันที่ 16 นี่แหละครับอยู่ใกล้ๆนี่สำโรงโพธิ์เฒ่าครับ
ไก่
ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ